สวัสดีครับ อยู่กับช่องตี๋อ้วนร้อยโลนะครับ วันนี้ มีอย่างแน่พี่น้องมาเนี่ยใส่ประตูอีกแล้วครับ ประตูคาร์บอนอีกแล้วนะครับ ช่วงเย็นนะครับ ไป จอครับว่าไงครับจอครับ
มีปัญหา
เจอปัญหาอะไรครับ
นะคือ คิดไม่ออกกำลัง
ปัญหาคือคิดไม่ออกครับผม เอาละพี่น้อง
ครีมดำมันไปใส่วะ
ใกล้ความจริงแล้ว
ปัญหาไอ้ครีมตัดเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
อันนี้คือชอเอ็กนะครับ มือสไลด์ประจำร้านเรานะครับ
มันหักแล้วตัดเมื่อกี้เลยอ้าวเหี้ย
ชอเอ็กว่างงานก็
ดูด้วย ครีมดำเราไปไหนอะ
ว่างจากสไลด์ก็มาลุมประตูช่วยกันครับ
ตัดได้
อ้าวชอหน้าขาว่าไงครับ
ตัดได้แต่หัก
ใกล้ยังครับผมใกล้ยัง
แต่แล้วครับ
พี่วุฒิเป็นไงครับเริ่มซีเรียสแล้วครับตอนนี้ เริ่มมาแล้วครับผมสงสัยต้องถอนหนักๆครับเย็นนี้ครับ
นี่แม่งเบาจังวะปกติเบาวะ
ยังไม่มา
คันนี้ก็คือจะใส่ประตู คู่หน้าไปแล้ว
ประตูแบบนี้ครั้งแรกครับที่เคยใส่ครับ
<laughs> ใส่ประตูคู่หน้าไปแล้วนะครับ ใส่ประตูคู่หน้าแก้มมาฝาคาร์บอนข้างหน้านะ อันนี้ก็จะมาเพิ่ม ประตูแคปครับผม รถก็จะเป็นบู 1.9 นะครับฝาหน้าก็จะเป็นมอนซ่าลาย2ทรง M Dynamic 2นะครับตัวนี้ <coughs> คู่หน้าใส่ไปแล้วนะครับพี่น้อง นะครับความเงาความจับอะไรผู้ใดมาบ่ถือ ชอบกับใส่อย่างเจ็ดครับผม
CJ ครับ
CJ
ยาเคลือบเงาอย่างดี เงาตาแตก
เงาตาแตก
ไม่เชื่อลองทาตาดูนะครับ แล้วคุณจะรู้ว่ามันเงาจริง
CJ ป่ะครับนำเสนอเล่นป่ะครับ
แมน มีการใครดี อย่างนี้
อย่างก็ยังซนซันซนซันอยู่ที่นี่ โอ้แบบงามครับ ครับผมสินค้าตัวนี้มีรับประกัน1 ปีเต็ม ฟรีติดตั้งจัดส่งได้ทั่วไทยเลยนะครับ จัดส่งในทั่วไทยครับพี่น้องภาคอีสานภาคกลางเหนือใต้ <coughs> จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์น้ำเด้อครับผมเพจร้านเพื่อนซิ่งอะไรสดครับ ช่อง YouTube ตี๋อ้วนร้อยโล แล้วก็ Facebook ตี๋อ้วนร้อยโลนะครับ ฝากเด้อครับเด้อ ไปใส่มาใส่กับใส่แมสครับผมระวังตัวจากของเด้อครับผมเด้อ ครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ